นี่คือพัดลมรุ่นใหม่จาก JisuLife บันทึกสเปคไว้แล้วไปจัดกันครับ พัดลมพกพา JisuLife Ultra 2 เปลี่ยนหัวใหม่ทั้งหมด เพิ่มแปรงปัดหัวต่อเป็นแม่เหล็ก ติดง่ายติดหนึบแข็งแรง หัวเป่าลมขนาดใหญ่ขึ้นรองรับการเป่าทุกอย่าง แล้วฝาหลังถอดออกได้มีอุปกรณ์มาให้ด้วย ป้องกันผมไปติด มีตะแกรงเพิ่มความปลอดภัย พิเศษสุดๆแบตเตอรี่อึดกว่าเดิม ใช้ได้สูงสุด 25 ชั่วโมง และมันอึดกว่าเดิมกว่า 3 เท่า ปรับได้100ระดับ มีหน้าจอแสดงผลดูแบตได้ มีระบบล็อกพัดลมเพิ่มความปลอดภัย ป้องกันพัดลมเปิดเอง มีไฟส่องสว่างปรับได้ 3 ระดับและกระพริบได้ ใช้เป็นไฟ SOS เวลาอยู่ในป่า มาพร้อมสายคล้องข้อมือ มีแปรงปัดและดูที่ชาร์จแบบใหม่โคตรแจ่มมันปรับหัวได้ จะ USB Type C หรือ Type A เปลี่ยนเอา ชาร์จเอาเลยตามสะดวก ลมแรง 19 เมตรต่อวินาที แรงโหดมากเพื่อใช้ในป่งในป่าได้เลย ไปแคมปิ้งได้เลย พัดลมสายลุยแรงสุดตัวคลายร้อนได้เป่าผมได้ เปิดไฟได้เป็น power bank ได้ แล้วมาดูกันคลิปหน้าว่าผมไปลุยป่าข้างนอกจะเป็นยังไง และใครจะลองก่อนใคร กดสั่งได้ในตะกร้าครับ นี่คือพัดลมรุ่นใหม่จาก JisuLife บันทึกสเปคไว้แล้วไปจัดกันครับ พัดลมพกพา JisuLife Ultra 2 เปลี่ยนหัวใหม่ทั้งหมด เพิ่มแปรงปัดหัวต่อเป็นแม่เหล็ก ติดง่ายติดหนึบแข็งแรง หัวเป่าลมขนาดใหญ่ขึ้นรองรับการเป่าทุกอย่าง แล้วฝาหลังถอดออกได้มีอุปกรณ์มาให้ด้วย ป้องกันผมไปติด มีตะแกรงเพิ่มความปลอดภัย พิเศษสุดๆแบตเตอรี่อึดกว่าเดิม ใช้ได้สูงสุด 25 ชั่วโมง และมันอึดกว่าเดิมกว่า 3 เท่า ปรับได้100ระดับ มีหน้าจอแสดงผลดูแบตได้ มีระบบล็อกพัดลมเพิ่มความปลอดภัย ป้องกันพัดลมเปิดเอง มีไฟส่องสว่างปรับได้ 3 ระดับและกระพริบได้ ใช้เป็นไฟ SOS เวลาอยู่ในป่า มาพร้อมสายคล้องข้อมือ มีแปรงปัดและดูที่ชาร์จแบบใหม่โคตรแจ่มมันปรับหัวได้ จะ USB Type C หรือ Type A เปลี่ยนเอา ชาร์จเอาเลยตามสะดวก ลมแรง 19 เมตรต่อวินาที แรงโหดมากเพื่อใช้ในป่งในป่าได้เลย ไปแคมปิ้งได้เลย พัดลมสายลุยแรงสุดตัวคลายร้อนได้เป่าผมได้ เปิดไฟได้เป็น power bank ได้ แล้วมาดูกันคลิปหน้าว่าผมไปลุยป่าข้างนอกจะเป็นยังไง และใครจะลองก่อนใคร กดสั่งได้ในตะกร้าครับ นี่คือพัดลมรุ่นใหม่จาก JisuLife บันทึกสเปคไว้แล้วไปจัดกันครับ พัดลมพกพา JisuLife Ultra 2 เปลี่ยนหัวใหม่ทั้งหมด เพิ่มแปรงปัดหัวต่อเป็นแม่เหล็ก ติดง่ายติดหนึบแข็งแรง หัวเป่าลมขนาดใหญ่ขึ้นรองรับการเป่าทุกอย่าง แล้วฝาหลังถอดออกได้มีอุปกรณ์มาให้ด้วย ป้องกันผมไปติด มีตะแกรงเพิ่มความปลอดภัย พิเศษสุดๆแบตเตอรี่อึดกว่าเดิม ใช้ได้สูงสุด 25 ชั่วโมง และมันอึดกว่าเดิมกว่า 3 เท่า ปรับได้100ระดับ มีหน้าจอแสดงผลดูแบตได้ มีระบบล็อกพัดลมเพิ่มความปลอดภัย ป้องกันพัดลมเปิดเอง มีไฟส่องสว่างปรับได้ 3 ระดับและกระพริบได้ ใช้เป็นไฟ SOS เวลาอยู่ในป่า มาพร้อมสายคล้องข้อมือ มีแปรงปัดและดูที่ชาร์จแบบใหม่โคตรแจ่มมันปรับหัวได้ จะ USB Type C หรือ Type A เปลี่ยนเอา ชาร์จเอาเลยตามสะดวก ลมแรง 19 เมตรต่อวินาที แรงโหดมากเพื่อใช้ในป่งในป่าได้เลย ไปแคมปิ้งได้เลย พัดลมสายลุยแรงสุดตัวคลายร้อนได้เป่าผมได้ เปิดไฟได้เป็น power bank ได้ แล้วมาดูกันคลิปหน้าว่าผมไปลุยป่าข้างนอกจะเป็นยังไง และใครจะลองก่อนใคร กดสั่งได้ในตะกร้าครับ นี่คือพัดลมรุ่นใหม่จาก JisuLife บันทึกสเปคไว้แล้วไปจัดกันครับ พัดลมพกพา JisuLife Ultra 2 เปลี่ยนหัวใหม่ทั้งหมด เพิ่มแปรงปัดหัวต่อเป็นแม่เหล็ก ติดง่ายติดหนึบแข็งแรง หัวเป่าลมขนาดใหญ่ขึ้นรองรับการเป่าทุกอย่าง แล้วฝาหลังถอดออกได้มีอุปกรณ์มาให้ด้วย ป้องกันผมไปติด มีตะแกรงเพิ่มความปลอดภัย พิเศษสุดๆแบตเตอรี่อึดกว่าเดิม ใช้ได้สูงสุด 25 ชั่วโมง และมันอึดกว่าเดิมกว่า 3 เท่า ปรับได้ 100 ระดับ มีหน้าจอแสดงผลดูแบตได้ มีระบบล็อกพัดลมเพิ่มความปลอดภัย ป้องกันพัดลมเปิดเอง มีไฟส่องสว่างปรับได้ 3 ระดับและกระพริบได้ ใช้เป็นไฟ SOS เวลาอยู่ในป่า มาพร้อมสายคล้องข้อมือ มีแปรงปัด และดูที่ชาร์จแบบใหม่โคตรแจ่ม มันปรับหัวได้ จะ USB Type C หรือ Type A เปลี่ยนเอา ชาร์จเอาเลยตามสะดวก ลมแรง 19 เมตรต่อวินาที แรงโหดมากเผื่อใช้ในป่งในป่าได้เลย ไปแคมปิ้งได้เลย พัดลมสายลุยแรงสุดตัวท็อป คลายร้อนได้เป่าผมได้ เปิดไฟได้เป็น power bank ได้ แล้วมาดูกันคลิปหน้าว่าผมไปลุยป่าข้างนอกจะเป็นยังไง และใครจะลองก่อนใคร กดสั่งได้ในตะกร้าครับ